อ่ะยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัสและแสนนะปั้นสล็อตกันทุกคนวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะฮ่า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  มาวันนี้มาในเกม Jurassic Kingdom หรือเกมไดโนเสาร์ Jurassic Park เรานั่นเองนะวันนี้วันที่ทุน888 บาท มา จัด bet 7 บาทไปก่อนเลย ไป bet 7 บาทแล้ว โบบาโบบาน่ะวันนี้นะ ริงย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 ิง มา นี่มาแบบกระหน่ำ summer sale ฟลิง ฟลิง มาคูณหนึ่ง คูณโอ้โหย โอ้โหย เฮ้ยจะไม่แตกจริงๆเหรอเป็น bet ไหนฮะ โอ้โหพอจะเปลี่ยน bet ปุ๊บแตกทันที พอจะเปลี่ยน bet ปุ๊บแตกทันที มา348 บาท มา ตึกเอ้ย70ไปเลยสิจ๊ะ มา อาจารย์จะท่องคาถานะ โอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียงโอมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียงโอ เพียงแตก แตก แตก โอ้ยแตก แตกไหม กดโทโบไป ปึ๊บ ปึ๊บคูณสี่ มา เฮ้ย เป็ดยี่เลยไม่ไหวแล้ว ได้ข่าวว่าชอบเร่งเครื่องอะเรา จางก็ชอบเร่งเครื่องเหมือนกันนะ เร่งมาเด เร่งเครื่อง เออ เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง จบแล้ว โอ้โห เออเฮ้ย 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 แต่กลับไปเป็น10เหมือนเดิมดีกว่า เออเฮ้ย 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 ลดเบนหน่อย ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครยังกดไลค์จานเพจจานพีนะกดไปที่ปักหมุดคอมเมนต์นะมีทั้งกลุ่มมีทั้งเพจนะทั้งกลุ่มเทเลแกรมนะกดเข้ามากันเลยนะ นอกจากจานพีนะยังมีท่านอื่นอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นพี่สเต็ปนะน้องฟลูนะจ๊ะโอ้ยหลายกลุ่ม พูดไม่หมดเลย เต็มไปหมดเลย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห อ้าว มา ปีเกมจะมาก็มาเฉย โอ้โห มาวายสวยงาม วายสวย200มา คูณ7แต่ยังไม่หยุดแค่นี้ ขออย่าหยุดแค่นี้ ขออย่าหยุดแค่นี้พอ ชีวิตเราต้องไปต่อ ยังไม่คืนทุนเลยนะ ได้บวกหมุนฟรีอีกหนึ่ง มา โอ้ยเพิ่งมาถึงคูณ6เอง เพิ่งมาถึงคูณ6เอง อ๋อฮะ คูณ8ได้หมุนฟรีบวกอีกหนึ่งมา จัดไป จัดไป โอ้ยละเนาะ หมา90 บาท10สวยวายได้ A ต่อ สวยโอเคช่อง2โอ้โหเคไม่มาช่อง2วะ ก็เกือบคืนทุนนะ โอ้ ตาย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  โอ้ยวาย วายวายไหม ไหลไหม ไหลไหม โอ้โห โอเค โอ้ ยังไง โอ้โหหน้ายังสวยแต่ไม่มีตัวลงเว้ย โอ้โห ไปเบ็ดยี่ โอ้ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะมันลอยๆเล่ๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ดูดิ ดู โอ้ โอ้ หยุดแล้วมึงกดหยุดใหม่ดิ ไปชิปบาลานซ์ชิปหมุนไป เทอร์โบ เทอร์โบไป หมุนไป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 แตกแตกโอ้โหมือจะแตกแล้วครับท่าน มือจะแตกแล้วครับท่าน โอ้โห โอ้โห scatter อีกหนึ่งตัว โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ลงเลยโอ้โห อะไรกันครับเนี้ยอย่างน้อยขอคืนทุนมาหน่อยก็ยังดีนะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว เอา โอ้โห หนุนไป ซื้อสาวคอยาวช่องหนึ่งก็ได้อ้าว scatter scatter ลูกพอ scatter ตัว scatter ตัวลวกตัว โอ้โห เออเฮ้ย กังจริงๆนะฟรีโอ้โหฟรีเกมโคตรกังเลย กังจัดเลยอ่ะ โอ้โห ฟรีเกม โอ้โห มาได้หมุนอีกสองมา กังจังอ่ะ โอ้โห ฟรีกังครับผม ฟรีกังเขาเรียกฟรีกัง ไม่ใช่ฟรีเกม ฟรีกังนะไม่ใช่ฟรีเกม โอ้โห ฟรีกังเลยอย่างนี้ โอ้โห จบ โอ้ แหมสุดคำพูดเกินจะคำบรรยาย สุดจะเกินบรรยายคำพูด144สวย ไป436 บาท หมั่นไส้ว่ะ เป็น30ซะเลย โอ้ ตัวเลยชีตตัวเลยชีต หมุนยังไงให้อยู่ที่เดิมดีกว่า โอ้ เออเออเออ เออ เออเออช่องหนึ่ง เฮ้ยนกกระแตแว่ช่องหนึ่งนกกระแตแว่ช่องหนึ่งมาโอ้โห3,220อ้าวเรื่อง มา3,777 บาท มา22หมุนสุดท้ายเราก็เปิดเทอร์โบไปสิครับ เออ มา ไปมาท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่กดไลค์เพจหรือยังไม่เข้ากลุ่มกดที่ปักหมุดคอมเมนต์นะจ๊ะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะโอ้ยอารมณ์ดีเลยว่ะพอบวกเนี้ยอารมณ์ดีเลย อารมณ์ดีเพราะมีความสุขมาอีก 1,000โอ้ยเจ็บเลย มา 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 ส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมไหนให้ PG ทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ ติดตามได้ในช่อง จารย์พีตีมือแตกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะกรูจะกรูไปกันนะจ๊ะ